โอเคฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Lactoba นะ วันนี้เรามาเล่นเกม Green Hell แล้วเราจะมาเล่นในโหมด Co-op กัน เพราะว่าเกมนี้เพิ่งอัปเดตโหมด Co-op มา แล้วก็เพิ่งซื้อมาด้วย <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไปพูดคุยกันได้นะฮะ ไปไปดูกันเลยดีกว่า ไหนไหนแนะนำตัวหน่อย
วันนี้เรามาพบกับต้องฮาร์ดบอย
ต้อง HARDBOY
วันนี้เราจะมาสอนคุณเอาชีวิตรอดในป่าแห่งนี้ โอ้มองไปข้างหน้าสิ
ไหนครับ
คุณเป็นสาวน้อย ฉันไม่เห็นอะไรเลย
ใช่กูก็ไม่เห็นมึงมึงมานี่นี่มึงเปิด พี วี พี ไหมขอสักหมัดเถอะ
อ๋อนี่ไง
เออเออไม่ทราบว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับคุณต้อง
ที่มันคือป่าอเมซอน
ที่นี่เป็นป่าอเมซอน ป่าอเมซอนใช่ไหมครับ ถ้าหาเจอนี่คือป่าอเม
นี่คุณรู้ไหมว่าเราต้องเจอ คนป่าแน่
ถ้าสมมุติหาเจอนี่คือป่าอเมซอน
ดูนี่สินี่มันต้นกล้วย เก็บกล้วยออกมา
ไว้มึงสนใจมุกกูก่อนดิเอ้ย
ก็ถ้าเราหาเจอจะไม่ใช่ป่าอเมซอน มันจะเป็น ป่าไม่ซ่อน
ป่าไม่ซ่อน เฮ้ย ได้หนึ่งมุก
โอ้ยเหี้ยอย่างสวยฮะ
เอางี้ คุณฮาร์ดบอยฮะ คุณกระโดดลงไปล่อปลาฮะ หูยบรรยากาศสวยมาก
ผมจะลองโดดลงไป
โดดลงไปล่อปลามานะฮะ
โอ้ มันเย็นมาก
ต้องปลาตอด ต้องปลาตอด ปลาตอด
โอ้โห
ปลาตอด
ว้าอะไรนะ
ปลาตอด ปลาตอด
เราสามารถดื่มน้ำได้ น้ำไม่ปลอดภัยดื่ม
จริงเหรอ
มันบอกว่าให้กด E เพื่อ ถือน้ำ
ไป
เดี๋ยวนะ กูกด E
อ้วกเอื้อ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 อ้วกแตก
น้ำมันไม่ปลอดภัย กูถามจริงใสขนาดนี้คือมึงไม่ปลอดภัยเหรอนะ
ไม่ เออสายก็คลองแถวบ้านกูอีก ในฐานะที่ผมเคยเป็นคนเล่นเกมแนว Survival มาก่อนเนี่ย ผมรู้วิธีหาไม้ครับ ตามผมมา ก็อย่างแรกนะครับ เราจะต้อง ต่อยต้นไม้เพื่อเอาไม้
มันมันล็อกให้มึงไหม
เออ คิดว่าวิธีนี้น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่
มันควรจะมีสูตรครับบอกเราใช่ไหม
เย่ต้องได้แล้ว ได้ดาบ
ได้อะไรมา
อุปกรณ์ป้องกันตัว ใส่ shortcut ใส่ shortcut ช่องแรกนี่ต้องได้ดาบมา
กูไม่เห็นจะเจอเลย ไหนขอดู
นี่เป็นไง เทป่ะเทป่ะ ผมได้ดาบมานะ ผมจะปกป้องรูตูดคุณเอง
ทำยังไงอ่ะ
ก็เอาหินไปวางไว้ใช่ไหม แล้วก็เอากิ่งไม้ไปวางไว้
อือฮะ
แล้วก็เอาเชือกไปวาง
แป๊บนึง กดประดิษฐ์ก่อน
เฮ้ยผมตอนนี้ผมเอา ผมเอาดาบ
กิ่งไม้ไปวาง
ดาบน่าจะตัดต้นกล้วยได้หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่าวะ
กิ่งไม้เฮ้ย
ไปหาขวานดีกว่าวะ
กูฟังอะไรบ้างเนี่ย
ทุบอือแรงจะหมดแล้ว ต้องได้ coconut water มาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูได้
เอ่อ drink
กิ่งไม้ยาวว่า
อืมอร่อย ครับอะไรได้วะเนี่ย
มันมืดแล้ว
ผมว่า ผมว่าเราไม่น่าจะรอดคืนนี้กันนะครับ ดูจากสภาพแล้ว เตรียมตัวเตรียมใจ
กูยังหาท่อนสูงไม่ได้
เฮ้ย ฟิว
มันต้องย่อปะวะ
เราต้องนอนแล้วแหละเพราะว่าเราเหนื่อย
ไม่ใช่ น่าจะกูอยากรู้ว่าท่อนซุง หาจากไหน
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
หักแล้วใช้ท่อนซุงแล้ว
ต้นไม้หักแล้วนี่ไงเราได้ท่อนซุงแล้วใช่ไหม
ซุงได้ซุงแล้วโอ้ช่วยกันช่วยกัน
เยี่ยม ได้แต่ตอนเนี้ยขยับแทบไม่ได้แล้ว mana stamina หมด ไปเราไปสร้างบ้านกันดีกว่า
ไม่มีไม่มีของกินเหรอ
stamina ใช้อะไรเพิ่ม
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมอาจจะตายก็ได้เพราะ stamina ผมจะหมดแล้ว ไม่นะ
กดวางลงไปยังไงวะ
วางกด E เอื้อนี่เรียบร้อย แล้วก็ long stick เอ่อวางไว้เป็นข้างล่างก่อนแล้วกันตรงนี้อ่ะปุ๊บเรียบร้อยแล้วแคมป์ไฟแล้วล่ะ
เออเสร็จ โอเค มึงยังทำบ้านไม่เสร็จเลยมึงจะเอาแคมป์ไฟละ
เอาแคมป์ไฟก่อนไหมกลางคืนนะเว้ยเพื่อน
โอเคมึงไปเก็บกิ่งไม้ยาวๆมาเดี๋ยวกูลองดูไป
กิ่งไม้ยาวๆยาวแค่ไหนอ่ะเฮ้ยเราใส่ ใส่ไม่ได้อ่ะนายแย่งเราใส่อ่ะเออเนี่ย
เออนะใส่เข้าไป
ไปใส่ไม้ใส่ไม้
เอาเหี้ยใส่ไม่พอ
อ้าวชิบหาย
กิ่งไม้กูหมด
เฮ้ย
แล้วมืดแล้วด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
stick stick ก็หมดแล้วว่ะ <laughs> เรียบร้อยแตกแน่นอนคืนนี้ เรากดนอนตรงนี้เลยดีกว่า ต้อง
แป๊บนึงสิ
ฝันดีนะ หลับแล้ว เฮ้ยอ๋อ
ไม่ปลอดภัยหรอกมั้ง
นี่ไอ energy เราเพิ่มจากการนอนเว้ยต้องเนี่ยพอคุณนอนปุ๊บ energy เพิ่ม
โอ้เราต้องทำให้สว่างพอ
เนี่ยพอผมนอนปุ๊บ energy ผมเพิ่มคุณต้องคุณต้องมานอน
ขาดกิ่งไม้อันนึงขาดกิ่งไม้อันนึง
แป๊บนึงผมขอนอนเพิ่ม energy ก่อนแต่ว่าเลือดผมลดเรื่อยๆเลยอะ What the fuck เป็นการแลกเปลี่ยนสินะ
โอเคโอเคโอเค
อ๋อผมตื่นแล้วมาพร้อมช่วยงาน
เสร็จปุ๊บใช้เครื่องมือสร้างถ่านไฟยังไง ต้องมีถ่านไฟ คุณสามารถทำอะไรไม่ไม่ไม่
ไม่เขาบอกให้ใช้เครื่องมือใช้เครื่องมืออะไรวะไอ้ที่ไอ้นี่ปะหินกับหินกับอะไรมากระเทาะกันดูหนังสือแบบ
นี่ไงสว่านมือ กิ่งไม้หรือไม้กระดาน นี่มันเกมของคนจีนเนี่ย
ใช่ใช้ stick กับ plank เนี่ยมี small stick อยู่แต่ว่า stick ไม่มีอ่ะมี stick ไหม เราน่าจะประสบความสำเร็จ <laughs> ในด้านการเอาชีวิตรอด อ่าแบบนี้หรือเปล่า
แล้วไง
นี่ไงได้แล้ว hand drill เยี่ยมผมได้เครื่องมือจุดไฟแล้วกัปตัน
ยังไงอ่ะ
ก็แค่เอากิ่งไม้เล็กกับกิ่งไม้ใหญ่ใช่ปะไปวางไว้ ในโต๊ะคราฟเลยนี่จุดไฟแล้วจุดไฟแล้ว เราจะอยู่ ต้องปั่นเองด้วยเหรอ What the fuck ปั่นไงวะเนี่ย แป๊บนึง
ใช้
อันนี้มันใช้ยังไงมันปั่นไงวะ
ก็คือจนจะเช้าแล้วสว่างแล้ว กองไฟก็ยังไม่ติด
ใช่ <laughs> มันจุดไฟยังไงวะเนี่ย เออเราจะต้อง drag a bird nest ไฟอ๋อเราต้องลืมอ่านเราต้องใช้ไอ้นี่เว้ยใช้ไฟเบอร์หรือว่าหญ้าแห้งอ่ะจากกระเป๋าเพื่อที่จะ
มันปั่นยังไงวะ
ปั่นเว้ยก็คือเราต้องหาไอ้นี่มาก่อน หาพวกหญ้าแห้งหรือว่าแบบพวกไฟเบอร์มาเว้ย
อันหนึ่งมันบอกกูหิวน้ำ
ตอนเนี้ยเรายังปั่นไม่ได้
กูไม่สนกูจะกินน้
เราต้องไปหาหญ้าแห้งก่อนเนี่ยแหละ เขาถึงบอกให้อ่านหนังสือเราไปหาแบบพวก อะไรแห้งๆเฮ้ย
ำเรากดตายแล้วเอาเริ่มใหม่ไหม
นี่ไง นี่ไงแห้ง
อะไรอะ
นี่เจอแล้วหญ้าแห้ง
อะไร เอ้ามันแห้งตอนไหนวะ
แห้งเมื่อกี้
เมื่อกี้ยังไม่แห้งเลยแล้ว
มา
แล้วยังไงอ่ะ
พร้อมปั่นพร้อมปั่น
กูต้องกดยังไงนะ กดใช้สว่านก่อนใช่ไหม
หาแป๊บ นี่ปะนี่ไดลีฟเรียบร้อยปั่นแล้วปั่นแล้ว
กดใช้สว่านก่อนเหรอ
ใช่โอ้โหแล้วฝนตกตอนนี้พอดี
แล้วอยากรู้ว่ากดปั่นยังไงวะ
ก็ได้เสร็จปุ๊บก้อยเนี่ย
เนี่ยกู
เฮ้ยต้องเราได้ไฟแล้ว
ไม่แต่ฝนตก
เย้
แต่ฝนตก
<laughs> ไม่ดับไม่ดับเอาตัวบังไว้เอาตัวบังไว้เออเฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อนนะไฟนี่มันแบบทำอะไรเราไม่ได้เลยเหรอทำไมดูไม่แบบไม่ร้อนไม่หนาวอะไรเลย
น่าจะ
อ๋อตรงนี้อุ่นดีนะผมว่า
อ้าว ดับแล้ว
ไม่
ฝนมันตก
จะมาตกอะไรตอนนี้ฝักเราต้องไปหาทางอื่นเพื่อเอาชีวิตรอดแล้วแหละ ไป
เฮ้ย
เราจะไปสร้างบ้านกันดีกว่ามันถึงยุคของการสร้างบ้านแล้วใช่ไหมต้อง
นะ มั้ง
Two thousand years later.
ใช่
เยี่ยม
เราควรจับปลาไว้
save เกมไหม save เกม เราเราควร save เกมก่อนอันดับแรกเลย
save ไงวะ
กดที่บ้านเนี่ย
แป๊บนึงสำรวจก่อนกูโดนปิงแดกแล้ว
เออว่ะลืมดูร่างกายตัวเอง
มันมีงูอุ๊ยนี่ไงปิง
ดูยังไงอะหมุนมือได้ปะอ๋อหมุนมืองี้ได้โอ้ไม่รู้
แป๊บนึง ออกไป ปิง
ไม่มี มีอะไรกัดเท้าไหมนะ ทำไมเขาใส่ขาสั้นมาเดินป่าวะอุ้ยนี่ไงปิงโหก็ว่าอยู่ออกไปอีว
ไม่รู้ เราควร
โอ้โห
สร้างเตียงด้วยนะ
มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
ขอล้างตัวก่อน
เราดูนาฬิกาได้ด้วยใช่ไหมว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่กูก็ไม่รู้ว่าเราจะดูไปทำไมนะ
อุ้ยอุ้ยต้องเป็นลมเออ
เป็นลม
หมดสติ
ได้ไง
ต้องมาช่วยเร็วต้องต้องมาผายปอด เอ
กูแค่สะกิดหลังมึงทีเดียว
อ เอาก็เราหมดสติไงแบบเป็นลมอะไรอย่างนี้
ว่าเราไม่เราต้องจับปลา
ใช่ว่าแต่เราจะจับยังไงรู้รู้วิธีละ ผมมีมีด แล้วผมจะไปบวกกับปลาพวกเวรนั่นเอง เล็งแป๊บเล็งแป๊บ
ไบโมนิเลเลีย
มันหนีอ่ะ
มะพร้าวเชื่อมโคนเพื่อ
เออ ปลาไม่เป็นอะไรเลย มานี่มานี่ แม่งเอ้ย
หยิบแล้วไงอ่ะ
ก็กดเปิดกระเป๋าแล้วก็ลากใส่ตรงจุดกลมๆมาเห็นปะจะมีจุดกลมๆอยู่อะ
พอกูลากออกมามันไม่มันไม่มีจุดให้กูเว้ยเอาเอาได้ละ
หรือว่าต้องเสียบไม้ก่อนหรือเปล่า
ถูกปะ ถูกปะ
แล้วนี่
แล้วนี่ถูกปะล่ะ
ต้องใส่ น่าจะถูกว่า <laughs> ไม่รู้อ่ะ
ไม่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  มึงลองดูดิมึงเป็นเจ้าของของมึงเอาไปดิ
เอาเอามาเอามา เก็บไม่ได้ได้
ทำไมอะ
กระเป๋าเต็มอีกแป๊บนึง ทิ้งไปเลยไม่ใช้
ไหนลองดูสิ
คิดว่านะต้องเอากิ่งไม้วางไว้ก่อน
กูกำลังจะตายแล้ว
นี่ใช่กำลังจะตายเหมือนกัน แล้วก็เอาปลาเออว่ะ
เอาหอย เอาหอยดิบได้ไหมกัน
ทำไงวะ
แต่หอยได้อยู่แต่หอยได้อยู่
ต้องเก็บเกี่ยวแล่เนื้อปลาใช่ไหมเออแล่เนื้อปลาได้แล้ว
เออปลามันใหญ่ไปปะวะ ปลามันใหญ่ไป
แล่เนื้อปลาปุ๊บอ่าได้เป็นโด <laughs> ได้เป็นซาชิมิก้อนเล็กๆเอาต้องวางวางไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
รอหอยทากมือสุกก่อนแล้วกัน
รอหอยทากแล้วกัน ใกล้ตายแล้วแล่ได้ด้วยเหรอแล่ไงวะกดเก็บ
ก็กดเก็บเกี่ยวอ่ะ คลิกขวาค้างไว้แล้วมันจะมีคำว่า harvest
นะฮะนู่นนี่ไงเนื้อเนื้อปลามังกร
เยี่ยม
ยอดฝนตกอีกแล้วแล้วหอยกูจะสุกไหม
โอ้โห แม่งเอ้ยมึงตกทุกวันเลยนะ